เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เป็นเป้าหมายการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล SDG อาจเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คิดและเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ แล้ว SDG เกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQI+ อย่างไร ข้อมูลจาก LGBT Capital ระบุว่าในปี 2562 ไทยมีประชากรกลุ่ม LGBTQI+ จำนวนกว่า 4 ล้านคน คิดเป็น 6% ของจำนวนประชากรไทยทั้งหมด แม้ว่าในมุมมองของชาว LGBTQI+ ทั่วโลกจะเห็นว่าประเทศไทยค่อนข้างจะเปิดกว้างในเรื่องความหลากหลายทางเพศและให้การยอมรับชาว LGBTQI+ อย่างเต็มที่ แต่ในความเป็นจริง คุณคิดว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่ การวิจัยจากกลุ่มธนาคารโลกร่วมกับคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และบริษัท Love Frankie ระบุว่ากลุ่มคนข้ามเพศ 77% หญิงรักหญิง 62.5% และชายรักชาย 49% ถูกปฏิเสธการรับเข้าทำงานเนื่องจากความแตกต่างทางเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศ นอกจากนี้ยังมีชาว LGBTQI+ ที่ถูกเลือกปฏิบัติในที่ทำงาน ถูกล้อเลียน ถูกละเมิดทางเพศ และถูกจำกัดสิทธิในการแสดงออก การเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่ได้มีเพียงแค่ในสังคมที่ทำงานเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นกับชาว LGBTQI+ โดยทั่วไป ที่มักถูกล้อเลียนในเรื่องรสนิยมทางเพศ การแต่งกาย และพฤติกรรมการแสดงออกต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการที่สังคมโดยรวมไม่ได้มองกลุ่มคนเหล่านี้ว่าเป็นคนปกติเหมือนกับผู้ที่นิยามตนเองว่าหญิงหรือชาย จะดีกว่าไหมถ้าคนไทยหันมาช่วยกันสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมที่เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศอย่างแท้จริง ร่วมกันสร้างความตระหนักรู้และสนับสนุนให้มีการปฏิบัติต่อกันอย่างเสมอภาคในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ให้ความเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา วัฒนธรรม และเพศ จะดีกว่าไหมถ้าคนไทยหันมาช่วยกันส่งเสริมสิทธิมนุษยชนพื้นฐานโดยทั่วหน้าและไม่นิ่งเฉยกับการเลือกปฏิบัติของคนในสังคม เพราะบางเรื่องที่คุณไม่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอาจเป็นการละเมิดสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ที่จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้อื่นและอาจมีผลต่อสภาพจิตใจในระยะยาว จะดีกว่าไหมถ้าคนไทยหันมาใส่ใจช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มในสังคมโดยไม่มองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัว ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา